ขอบคุณสำหรับ fanart 2ภาพแรกจากช่องของเรานะครับผมจากนามว่าท่านนี้นะครับผมเขามีนามว่า เอ็นนะครับผมหากใครที่อยากจะส่ง fanart นะครับผมสามารถส่งได้ที่ Discord ใต้ล่างคลิปได้เลยนะเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยไป ตอนนี้พวกเรากลับมาอยู่ใน map Forsaken แล้วนะครับผมเนื่องจากว่าเราหายไปเป็นเดือนนะครับผมจากการไปเล่น Pillar Chase 107 ชั่วโมงของผมนะครับ และตอนนี้ผมได้กลับมาเล่น Forsaken อีกครั้งซึ่งในวันนี้เราจะมารีวิว skin ของ Noob ทุก skin ในเกมตอนนี้ที่ผมสามารถซื้อได้กันนะครับผมไปเริ่มกันที่ skin แรกกันโว้ว skin สีแปลกมาก เดี๋ยวซ่อมตรงนี้ให้ ปึ๊บปึ๊บ โอเค เครื่องปั่นไฟ เอ้ย เดี๋ยวติดเดี๋ยวแย่แล้วแย่แล้วเราแย่แล้วเราแย่แล้ว เราแย่แล้วล่ะเราเดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวว้าว skin สีน้ำเงินแสบตามากกางเกงก็ม่วงตัวก็น้ำตาลหรือว่ามันคือ skin Noob แบบว่าเป็นไอ alternate แล้ว negative แบบสีตรงข้ามอะ ถึงแม้จะเป็น skin ราคาที่ถูกที่สุดของ Noob ก็เถอะนะแต่ สีมันก็ได้อยู่สีน้ำเงิน มันคงจะเป็นสีตรงข้ามใช่ไหมลองเอาไปเทียบกันดิ เราปั่นเอ้ยเพื่อนโอเค ตรงนี้ปั่นแล้วนี่เครื่องปั่นไฟเราภารกิจเราหายไปแล้ว ขอบใจนะโอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วแทงให้เพื่อนเหรอได้ดิ โอ้โห เป็นประโยชน์มากเพื่อน โอ้ย มันน่าเข้าไปติดบั๊กเลย มันจะลอยเพื่อนสักนิดหน่อยดื่ม ไม่ เพื่อนวิ่ง invincible บังให้เพื่อนโอ้ยให้ตายสิ ไม่ดีแล้ว ฮะเดี๋ยว เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเดี๋ยว ก่อน อ๋อ รอดเรารอดเรารอด
Skibidi toilet, I love Skibidi toilet.
อะไรวะ skin ต่อไปนะครับผมเหมือนว่ามันจะเพิ่มเหลี่ยมมุมเข้ามาเหมือนจะเป็นห้องสักห้องหนึ่งแล้วก็มีเหมือนจะมีตัวเรานะครับเป็น Noob อยู่ข้างในแล้วก็ทำหน้าแบบ <laughs> กระเพาะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เป็นประโยชน์ให้เพื่อนแล้ว เสียงอะไรเดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มันหาเราไม่เจอหรอกผมต้องหา medkit ให้เพื่อน ตรงนี้มันมี medkit ป่าวะ เครื่องปั่นไฟเจอ เพื่อนอยู่ไหน หาเพื่อนก่อนเพื่อนอยู่ไหนวะ อุ้ยติดทะลุได้ด้วยเหรอ เดี๋ยว ก่อนเดี๋ยว อย่าทำแบบ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว ใครก็ได้ช่วยที เดี๋ยว เดี๋ยวเอา เราเหนื่อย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 แล้วเหนื่อยแล้ว ดื่ม หิวเลือด ได้โปรดโอ้ยอ่ะโอ้ยอ่ะเออ มันเป็นแบบว่าเหมือนเป็น noob ที่ทำหน้าแบบไม่ค่อยดีอะ แล้วเราก็อยู่ที่ด่านใหม่ด้วยเพราะว่าผมไม่ได้เล่นมาเป็นเดือนแล้วนี่มันด่านอะไรวะเนี่ย แล้วเครื่องปั่นไฟอ่ะเจอแล้วเจอ เครื่องปั่นไฟเครื่องปั่นไฟ โอเคถ้าซ่อมตรงนี้ไม่น่ามีใครเห็นเอ้าซ่อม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  อุ้ยเจจุ้ยเจสันเป็นผมกำลังหลงด่านอยู่ไม่เคยเห็นด่านนี้มาก่อนเครื่องปั่นไฟอยู่ไหนวะ นั่นนั่นนั่น ไอ้ฆาตกรไม่ไล่เราเลยฮะเวลาก็ใกล้หมดแล้วด้วย เสียงอะไรอ่ะ <laughs> ไล่กันอยู่ข้างล่าง อย่าลากขึ้นมาก็พอนะเพื่อน ฉันกำลังปั่นไฟอยู่ รอแป๊บนึง จบเดี๋ยว skin ต่อไปนะครับผม skin ตัวนี้คือ noob version แบบว่าโกรธแล้วก็ภาษาอังกฤษเขียนว่า อ่านไม่ออกโอเคทำอะไรกัน เครื่องปั่นไฟนั่นไง <laughs> ทุกคนเห็นตรงนั้นไหมผมว่าผมเห็นนะ ใช่ใช่ผมว่าผมเห็น โอ้ โอ้ โอ้โอ้ เราไปอีกทางดีกว่า เสียงใคร นั่นใคร อ๋อเพื่อนเอง อุ้ยอืม อืม อืม อุ้ย โอ้ยอืมอืมเอ้ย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  เย้ย ไม่คิดเอ้ยขอบคุณมากเพื่อน เอากูดื่มยา <laughs> เพื่อกดอี โอ้ Jesus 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 เรียกใช้เมดคิดอย่างรวดเร็ว Yes sir ฮึบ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 ไปอย่างรวดเร็วว้าว skin นี้นะครับตรงกลางเขียนมัน Nooby ใส่หมวกหล่อเท่แล้วทำหน้าหล่อเท่แถมยังมีผ้าพันแผลแบบหล่อเท่ อย่าทำห้ามทำฟัน อ้าวไม่สนใจเลย Help me ช่วยกูด้วย จะว่าโอ้ย <laughs> น่า ไอกิน โอ้ยโอ้ยโอ้ยเนาะโอ้ยเอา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  เอ๊ะเมื่อกี้ผมสาบานได้ <laughs> ทุกคนผมไม่ได้โปรเชื่อผม ให้ตายสิ บ้าเอ้ยเหนื่อยเหนื่อย โอ้ย เออ skin ต่อไปของนู้นนะครับผมคือ หมวกแก๊ปอีกแล้วแต่ว่าเป็นสีแดงทีนี้มีชื่อ Roblox ของเรานะครับผมอวตาร Roblox อยู่ใน ถ้าถามว่าทำไมเสียงผมถึงแปลกไปนะครับผมตอนนี้ผมอัดตอนดึกอยู่ ตะโกนมากไม่ได้เดี๋ยวตาย วันนึงขอดู skin ชัดๆก่อน skin เป็นหมวกแก๊ปสีแดง แล้วก็มีชื่อเราเขียนอยู่ตรงกลางชื่อแบบชื่ออวตาร Roblox ของเราอ่ะแบบไอเป็นชื่อเล่นอ่ะ ถ้าเกิดว่าจอห์นโดหาเราไม่เจอเราก็จะปั่นไฟเครื่องนี้จนเสร็จได้ และใช่มันน่าจะหาเราไม่เจอ แล้วผมจะไปให้ตายเลย yes เราต้องไปช่วยเพื่อน มันยืนทำอะไรอ่ะ อ๋อเข้าใจละ โอ้ บัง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 ไม่ <laughs> ดื่มยาแข็งYou can hurt me Jack โอ้ย you can hurt me โอ้ <laughs> หมด เฮ้ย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 โอ้ยมันจะจุกสักหน่อย หิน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  หินโอเค โอ้ยเกือบไม่รอด ตอนนี้เราเป็น skin อะไรเนี่ยทำไมหัวมันใหญ่ยังวะ โอเคปั่นไฟก่อน เครื่องปั่นไฟอยู่ไหนเนี่ย นี่เครื่องปั่นไฟ วันหนึ่งขอดู skin ชัดๆก่อน เป็นหน้ายิ้มหัวใหญ่ๆมีหน้ายิ้มข้างล่างและหน้ายิ้มข้างบน พี่ชาย พี่ชาย จบแล้วอะไรเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวใครดื่มแล้ว ตอนนี้เราเป็น skin อะไรเลยเนี่ยทำไมมันใส่หมวก ไอ้นี่เฮ้ยหมวกนี่คุณแฮะเฮ้ยเฮ้ยคุณมันเรียกว่าอะไรนะ ไอ เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนมันเป็นเหมือนแบบพรีเมียมสมัยก่อนอะแต่ผมจำไม่ได้แล้วว่ามันเรียกว่าอะไร skin นี้นะครับมันเป็น skin แบบว่าตามเลเวลตัวละครมั้งผมได้ skin นี้มาตอนเวล25มันน่าจะมี4 skin มันเป็นแบบอันนี้เป็นขั้น1ครับขั้น2น่าจะเวล50ขั้น3เป็นเวล75ขั้น4น่าจะเวล100แต่ผมคงไม่เล่นจนถึงเวล100หรอกเพราะว่า <laughs> คุณก็น่าจะรู้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ไปแล้ว โอ๊ยโอ๊ยดื่ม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 ไม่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 เดี๋ยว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  ทุกคน ทุกคนทุกคน ทุกคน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  อ้าวตรงนี้ทำไงอ่ะ อ๋อ เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เขาจะปาทุกคนเขาจะปาเขาจะปาไม่ให้ปา หลบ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 หลังหลบหลัง หลบหลังหลบหลัง ปาให้โดนดิกินแข็งโชว์เลย ไปเชิญหน้า nano machine เป็น nano machine หมด nano machine หมด เอา อะไร
A few moments later.
แมงมุมเต็มตัวเลย เพื่อความปลอดภัย <laughs> ผมขอแอบอยู่ตรงนี้ละกันนะ เฮ้ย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  ยิงไม่โดนด้วยเพื่อนเอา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 เออเออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาจริงดิเอาจริงดิ ฟัก ดื่มโอ้ย ไม่ nano machine nano machine nano machine nano mach โอ้โอ้ ร้องไห้ด้วยร้องไห้โอ้โหเดี๋ยวอย่าเพิ่ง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 ดื่ม โอ๊ยโอ๊ยโอ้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 โห วิ่งแล้วตอนนี้ ไป ดื่ม ไป วิ่ง ไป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  ไป มาแล้วมาแล้ววิ่ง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 มาแล้ว โอ้ย อือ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 ทำอ๋อนิ่งกันนิ่งกันนิ่งกันนิ่ง แค่ วัดแต่ Windows เลยกด Windows เลยกด Windows เลยก็แค่ผู้เล่นใหม่ไม่ใช่ใครสักคนที่จะฆ่าคุณ คำคมเหรอ ไม่คิดอยู่นี่ ไม่น่าทัน โอ้ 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 เกือบตายแต่ไม่ตายเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าฉันไม่ตาย อีกสักพักคงตาย โอ้โอ้ มา เออ ยืนรับเลย พระเอกเท่ๆ ไม่หนี ยืนรับ ดื่มน้ำ กิน ดื่ม ในทีก็ตีมา โอ้ เฮ้ย เฮ้ย มันมีทรงผมแบบเดียวกับผม เฮ้ย ไม่เอาอย่างนี้ ไอ้เหี้ย เฮ้ย ทุกคน Noob skin นี้เหมือนว่าจะเป็น skin แบบ crossplay ว่ะ เป็นผมทรงผมของผมด้วย คือ มันเป็นแบบว่าทรงผมอวตารของผมที่ใส่อยู่อะไอ้กูรีวิว skin เถอะ มันเป็น skin ที่แบบแพงที่สุดของ Noob แล้วล่ะที่ผมซื้อได้อะเพราะว่า skin มันราคาตั้ง 1,000 เหรียญเลยนะ ใช้เหรียญตั้ง 1,000 เลย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ไง Nano Machine เอาไม่น่าเจ็บด้วย ชนะเลย ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับผม ไว้เจอกันคราวหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ